ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการปลุกตำนานด้วยตำนาน รายการที่จะมาชุบชีวิตและตกแต่งรถคลาสสิก รถ Modern Classic โดยทีมงานช่างหลากหลายสาขาระดับตำนาน ผู้มากประสบการณ์ มีอายุรวมกันกว่าพันปี ที่ไม่ว่าโจทย์จะยาก จะหิน จะบีบคั้นขนาดไหน พวกเขาก็ต้องทำให้สำเร็จ เพื่อปลุกตำนานของรถเหล่านั้นขึ้นมา และเพื่อรอยยิ้มแห่งความสุขของเจ้าของรถ Presented by Concorso ปั้นรถคลาสสิกด้วยความหลงใหลและความภาคภูมิใจตั้งแต่ปี 1968 เราจะเริ่มจากการไปทำความรู้จักกับรถ และโจทย์จากเจ้าของรถก่อนครับ
Corvette ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถครับ Corvette คือความเป็นอเมริกัน คืออิสรภาพและการผจญภัยในวิถีแบบอเมริกัน คือสัญลักษณ์ของ popular culture ในหนังและเพลงมากมาย แล้วก็แน่นอนว่าเป็นความฝันของ collector ทุกคนที่จะต้องมี Corvette อย่างน้อยก็สัก gen 2 gen อยู่ในคอลเลคชันของตัวเองครับ Corvette C4 เนี่ยเป็นหนึ่งในรถที่อยู่ในความทรงจำของผมมากที่สุดเลยครับคือผมจำได้ดีว่าตั้งแต่ผมเห็น C4 เนี่ยครั้งแรกจากในหนังเรื่อง James Bond ตอน A View to Kill ความรู้สึกตอนนั้นก็คือว่าโหนี่มันเป็นรถอะไรเนี่ยทำไมมันถึงได้ดูสวยล้ำได้ขนาดนี้คือมันกลายเป็นภาพติดตาไปเลยครับ คือมันเป็น Corvette ที่ออกแบบได้ฉีกจาก C3 ซึ่งเป็นรุ่นก่อนหน้านี้อย่างสิ้นเชิงไปเลย ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่า C4 เนี่ยออกมาในยุคเฟื่องฟูของรถสปอร์ตนะครับมาแข่งกับคู่แข่งมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Ferrari 348 328 นะ Porsche 928 944 911 Dodge Viper นะครับ แล้วก็ที่ลองลงมานะจากฝั่งญี่ปุ่นก็จะเป็นพวก Supra NSX 300 ZX 3000 GT ซึ่งไม่เคยมีช่วงไหนช่วงเวลาไหนของโลกเลยนะครับ ที่มีการแข่งขันในตลาดรถสปอร์ตที่สูงมากเท่านี้ สิ่งนี้ทำให้ทุกคนต้องเอาสิ่งที่ดีที่สุดของตัวเองที่มีอยู่เนี่ยงัดเอาออกมาใช้ ผลที่ได้ก็คือรถที่ส่วนตัวแล้ว ผมรู้สึกว่ามันเป็น muscle car ที่เซ็กซี่มากๆ ผมได้ Corvette C4 ปี 95 สี Polo Green คันนี้มานะครับในสภาพที่เรียกได้ว่าเป็นผ้าคีริ้วห่อทองมากนะเครื่องยังเป็นเครื่องเดิมแล้ววิ่งน้อยมากๆเพียง 30,000 กว่าไมล์ feel ขับเนี่ยยังดีมากๆอยู่คือ feel ขับยังเหมือนใหม่อยู่เลยนะครับแต่ต้อง restore ภายนอกและภายในทั้งหมด เพราะภายนอกเนี่ยเขาไป wrap สีดำด้านมา แล้วพอลอกออกแล้วเนี่ยสีเนี่ยหลุดออกมาหมดเลย ซึ่งตัวนี้ขอให้เป็นบทเรียนให้กับคนที่ชอบ wrap นะครับคือกุญแจของการ wrap เนี่ยก็คือพื้นผิว ปกติแล้วสีตัวสีเนี่ยจะยึดเกาะกับเหล็กได้ดีกว่า ABS หรือไฟเบอร์อยู่แล้ว ดังนั้นเมื่อเวลาเรา wrap ลงบนเนื้อเหล็กแล้วลอกออกเนี่ยโอกาสที่รอดของสีเนี่ยก็ยังมีสูงนะครับ แต่ Corvette เนี่ยมันไม่ใช่แบบนั้น เพราะ body ส่วนใหญ่ของ Corvette เนี่ยเป็นไฟเบอร์กลาสซึ่งการยึดเกาะกับตัวสีเนี่ยมันจะไม่ดีเหมือนเหล็กอยู่แล้วล่ะ ดังนั้นเนี่ยเมื่อเราดึงสติกเกอร์ที่ wrap ออกเนี่ยสีก็เลยเสียเกือบทั้งหมดนะครับ ส่วนในส่วนของภายในเนี่ยเจ้าของเก่าเขาก็ได้นำเบาะแผงประตูและชิ้นส่วนอื่นๆเนี่ยไปหุ้มเป็นสีส้ม แล้วก็ปักชื่อตัวเองไว้ด้วยทำให้ตรงนี้เนี่ยก็ต้องทำใหม่ทั้งหมดครับสำหรับโจทย์ที่ผมจะให้กับทีมงาน Concorso ในครั้งนี้ก็คือ ผมต้องการให้ Corvette C4 คันนี้นะครับเป็นเหมือนวันแรกที่มันออกมาจากประตูโรงงานทุกประการนะครับคือภายนอกเดิมภายในเดิมนะครับให้เบิกทุกชิ้นทั้งภายในและภายนอกเท่าที่สามารถจะเบิกได้นะครับคือทำให้เดิมทั้งหมดไปจนถึงจุดที่เล็กที่สุดนะไม่ว่าจะเป็นน็อตหรือกิ๊บเนี่ยถ้าแตกถ้าขาดถ้าหายเนี่ยไม่ต้องพยายามแก้ปัญหาเลย คือให้เบิกของใหม่ใส่ลงไปให้เดิมที่สุด โดยมีเวลาให้ 60 วันนะครับเพื่อให้เผื่อเวลาไปสั่งอะไหล่สัก 30 วัน แล้วก็ทำรถอีกสัก 30 วัน
หลังจากได้รับโจทย์จากเจ้าของรถแล้ว ก็เป็นหน้าที่ของทีมงานพันปีของ Concorso ในการประชุมหารือกันเพื่อตีโจทย์ให้แตก ซึ่งทางทีมงานให้ความสำคัญกับตรงนี้มากว่าจะไม่ออกมาผิดโจทย์ มาดูกันครับว่าคำตอบของโจทย์ที่เจ้าของรถให้มาจะเป็นอย่างไร
คุณจัมโบ้ต้องการความเดิม ภายนอกเดิมภายในเดิม กิ๊บเดิมน็อตเดิม
อืม
และมีเวลาให้เรา 60 วัน สั่งอะไหล่ 30 วัน และลงมือทำ 30 วันครับ
อืมจริงๆแล้วเนี่ยการทำรถเนี่ยมันไม่มีหรอกนะที่ทำเป็นปี ถ้าเกิดว่าเราทำอย่างนั้นจริงๆเนี่ยนะอู่เนี่ยก็ตายกันหมดพอดี
จริงฮะ
อืมใช่ไหมเวลาในการทำรถเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการจัดการล้วนๆเลย ถ้าเรารถเนี่ยมันถูกทำอยู่ตลอดมันก็จะสามารถเสร็จได้ภายใน30วัน นะโดยที่ไม่ต้องรออะไรไม่ต้องปะผุอะไรที่มันมาทั้งคันจริงๆอะนะสำหรับงานเนี่ยครับที่เป็นห่วงก็คือในส่วนของงานของเบิร์ด30วัน คือต้องหาอะไรให้ครบทุกชิ้นแบบห้ามขาดห้ามทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยแล้วโดยเด็ดขาดเลยนะเพราะเรื่องนี้ถ้าพลาดทีหนึ่งอ่ะเวลามันจะถูกบวกขึ้นไป2-3สัปดาห์ ไหวไหมเบิร์ต
ตอนนี้นอกจาก eBay และ Yahoo Japan แล้ว ผมยังได้ติดต่อกับศูนย์ที่ขายอะไหล่ในยุโรปและอเมริกาไว้ และยังมีสุสานรถในหลาย ๆ ประเทศเพิ่มขึ้นอีก นี่ถ้าไม่โชคร้ายแบบ timing แย่จริง ๆ คิดว่าน่าจะทำได้ครับ อีกอย่างสำหรับ Corvette C4 อะไหล่ยังหาไม่ยากครับ หลาย ๆ ชิ้นมีอะไหล่ใหม่จาก GM Restoration Parts ผมว่าน่าจะหาได้ทั้งคันครับ
ดีดีงั้นต้องฝากโรจน์ดูด้วยนะว่ามีอะไรต้องสั่งบ้างแล้วรีบให้เบิร์ตสั่งให้เร็วที่สุด
คุณจัมโบ้เขาบอกมาว่าอยากได้ล้อเดิม คุณเบิร์ตจัดได้ไหมครับ
จริงๆล้อเดิมของ C4 ตัว LT1 ปี 95 เนี่ยนะครับผมว่ามันมีลายเดียวเลยในอเมริกาไม่น่าจะหายากครับ
เฉียบเฉียบเฉียบ
งานนี้ถ้าเบิร์ตทำได้ทั้งทีมก็รอดหมด ก็ต้องมาดูว่าต้องสั่งอะไรบ้าง และลุ้นว่าระหว่างทางไม่มีอะไรแตกหรือหัก
คนอื่นจะรีบก็รีบไป แต่งานของผมต้องค่อยๆทำอย่างใจเย็น
พี่โป้ง brief โจทย์มานะครับผมก็รู้เลยว่างานนี้ใครจะเป็นพระเอก ผมว่างานนี้พี่เบิร์ตทำได้แน่ๆ เพราะ Corvette เนี่ยเป็นรถที่ collector สะสมเยอะมาก หา Restoration Parts เนี่ยจากในอเมริกามันไม่ยากเลยนะฮะ
ให้ผมหาทุกชิ้น ผมมั่นใจว่าทำได้อยู่แล้ว แต่ให้ผมหาทุกชิ้นภายในเวลา 30 วัน เท่ากับว่าผมมีเวลาหาจริงไม่เกิน 2 อาทิตย์เท่านั้น เพราะต้องเผื่อเวลาส่งด้วย งานเนี้ยมีสว่างครับพูดเลย
วันต่อมา
ตายครับตาย นี่คือรายการอะไรที่ผมต้องหาทั้งหมด คือไม่ใช่รถตลาดที่จะหาของ 30 กว่าชิ้นได้ภายในเวลาวันสองวัน การหาของของรถแบบเนี้ยมันต้องใช้จังหวะ คือบางทีอ่ะของมือหนึ่งก็ไม่สามารถหาได้ยกตัวอย่างเช่นล้อหรือเรือนไมล์บางจังหวะก็ไม่มีของ บางจังหวะอาจจะมีของ แต่ราคาสูงมากจนซื้อไม่ได้ บางจังหวะมีของราคาโอเค แต่สภาพไม่โอเค สิ่งเดียวที่ผมทำได้ ก็คงต้องเพิ่มจุดในการหาของให้มากขึ้น ส่วนที่สั่ง eBay ได้ก็สั่ง แต่ส่วนที่หา eBay ไม่ได้ ผมคงต้องขอใช้วิธีแบบ 20 ปีที่แล้ว ไล่โทรรัวๆแม่งเลย
7 วันต่อมา
เหลืออีกชิ้นหนึ่งที่ทั้งออนไลน์และออฟไลน์ก็หาไม่เจอ ให้ทายว่าชิ้นไหนนะครับ ล้อครับล้อ คือมันไม่ใช่ไม่เจอเลย แต่มันเจอแบบของไม่ครบ ไม่มีฝาอะไรแบบเนี้ย ซึ่งเจ้าของรถไม่ยอมแน่ๆฮะ ผมว่าผมต้องยกระดับในการค้นหาอีก step หนึ่งแล้วล่ะ ผมจะลองเข้าไปใน forum ของฝรั่ง ที่เขาพูดคุยกับ Corvette C4 ดูซิว่าใครมี C4 อยู่ในลายเซ็นแล้ว inbox ไปหาทุกคนเลย ว่าใครจะขายบ้าง ถ้ามีใครขายก็โอนเลยนะฮะ แล้วให้DHL ไปรับมาเลย ปกติถ้าเป็นล้อผมจะไม่ชอบซื้อที่อเมริกา เพราะค่าส่ง โดยเฉพาะถ้าส่งทางแอร์นะ แพงมาก แต่ถ้าส่งทาง sea ก็ช้ามากเช่นกัน
3 วันต่อมา
ในที่สุดก็จบครับล้อสภาพเนียนๆ ไม่เคยซ่อม ฝาครบ แบบเนี้ยต้องจบในเวลาแน่ ๆ เลย
เมื่อได้แนวทางของการทำรถแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือการปฏิบัติจริง มาดูกันครับว่าเหล่าช่างพันปีของ Concorso จะสามารถทำงานออกมาได้อย่างที่วางแผนไว้หรือไม่
นี่เป็นสภาพ Corvette C4 คันนี้ก่อนที่จะเริ่มทำครับ เห็นได้ชัดเจนว่ารถที่มีชิ้นส่วนหลักเป็นไฟเบอร์กลาสนั้น เมื่อลอกสติกเกอร์ที่ wrap ไว้ออกมา ความเสียหายเกิดขึ้นมากขนาดไหน สีเสียไปทั้งคันเลย ทั้งที่จริงๆแล้วสภาพสีไม่ได้แย่เลย บางส่วนสีก็หายไปทั้งชิ้น บางส่วนหายไปเป็นจุดๆ บางส่วนก็ wrap เพื่อปิดชิ้นงานที่มีริ้วรอยหรือเสียหาย ชิ้นส่วนพวกโลโก้ก็หายไปทั้งหมด เนื่องจากตอน wrap ก็ได้ถูกถอดออกไป แล้วไม่ได้ติดกลับคืน นอกจากนั้นแล้วตรงเสาบีและฝากระโปรงหน้าก็ได้ทำสีเขียวอ่อนมา ซึ่งแน่นอนว่าเราต้องการกลับเป็นอย่างเดิมให้หมดครับ ในส่วนของภายในนั้น เจ้าของเดิมก็ได้เอาไปทำสีส้มมา ซึ่งไม่ใช่สิ่งที่เจ้าของปัจจุบันต้องการแน่ๆครับ งานชิ้นแรกสำหรับโปรเจกต์นี้ก็คือการสั่งของครับ เราเบิกอะไหล่ทั้งเก่าและใหม่มาเยอะมาก ตั้งแต่ล้อ เรือนไมล์ที่วางแขน ไปจนถึงน็อตภายในทุกตัว หลังจากนั้นจึงเริ่มงานรื้อ ซึ่งการรื้อทำโดยอาโรดและช่างยศ ซึ่งอาโรดเป็นช่างประกอบมือหนึ่งของเราที่ทำงานมากว่า 40 ปี แต่ไม่ว่าประสบการณ์จะมีมากแค่ไหนสำหรับรถที่ไม่ได้เป็นรถที่เราคุ้นเคย ก็ยังต้องพึ่ง service manual ของรถแต่ละรุ่น เพื่อลดความเสียหายในตอนรื้อให้ได้มากที่สุด หลังจากนั้นจึงเป็นงานสีโดยอาชวน แน่นอนสำหรับรถระดับนี้นั้น เราใช้สีนกแก้ว และแลกเกอร์เบอร์ 335 ที่เป็นแลกเกอร์ที่เงาฉ่ำที่สุด และแข็งที่สุดของนกแก้ว ถึงแม้จะมีราคาที่มากกว่าเบอร์ 255 ที่นิยมใช้กันทั่วไปอยู่มากก็ตาม หลังจากนั้นก็เป็นขั้นตอนของการประกอบกลับ เราใส่ล้อเก่ากลับไป เปลี่ยนที่พักแขน เปลี่ยนแผงครอบเกียร์ เปลี่ยนไฟท้าย ไฟเลี้ยวหน้า เรือนไมล์ เปลี่ยนน็อตให้เป็นน็อตเดิมจากโรงงานทั้งหมด เปลี่ยนยางขอบประตูและยางซีลในจุดต่างๆทั้งหมด เพื่อให้รถออกมาดูใหม่ มีประสิทธิภาพในการเก็บเสียงที่ดี และไม่มีปัญหาน้ำรั่วหรือน้ำซึม หลังจากนั้นจึงส่งงานเบาะให้ช่างเบาะเฉพาะทางที่มีความแม่นยำในทุกฝีเข็มที่ลงมือตัดเย็บด้วยตัวเอง ก่อนจะส่งมอบรถก็เป็นธรรมเนียมของ Concorso ครับ ที่จะมีการตรวจเช็คงานอย่างละเอียดในระยะ 5 เซนติเมตรโดยคุณพ่อของผม ซึ่งเป็นสิ่งที่ท่านทำมาตั้งแต่ปี 1968 เมื่อรถผ่านการตรวจสอบแล้วก็จะได้แผ่นเพจ Concorso ติดไว้ เพื่อให้ทราบว่ารถคันนี้ได้ถูก restore โดย Concorso ด้วยความหลงไหลและความภูมิใจครับ และแล้วก็มาถึงวันสำคัญครับ วันที่เจ้าของจะได้ขับรถคันนี้ในแบบที่มันเป็นเมื่อปีค.ศ. 1995
ผมทึ่งและดีใจกับผลลัพธ์ที่ออกมามากครับ นี่คือ Corvette ในแบบที่ผมฝันว่าจะให้มันเป็นในทุกอย่างนะครับ โดยที่ผมไม่ต้องเหนื่อยไม่ได้ใช้แรงตัวเองเลยนะครับ ต่างกับคันอื่นๆที่ผมเคยทำมา และที่สำคัญก็คือเวลาที่ใช้ที่แบบใช้ทำรถที่สั้นแบบน่าเหลือเชื่อเนี่ยต้องขอขอบคุณ Concorso มากๆนะครับ
เวลาที่ผมดูแต่ละโปรเจกต์ว่าเราทำสำเร็จหรือไม่ ผมไม่ได้ดูจากรถที่ออกมานะครับ ผมดูจากรอยยิ้มของลูกค้า เวลาที่เขามารับรถ แม้ Corvette คันนี้จะออกจากอู่เราไปแล้ว แต่ Corvette จะอยู่ในความทรงจำของ Concorso ของเราตราบนานเท่านานครับ
ขอบคุณสำหรับการรับชม อย่าลืม subscribe และกดกระดิ่งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดตอนต่อๆไปของปลุกตำนานด้วยตำนาน Presented by Concorso นะครับ